ตัวนี้มันพลาสติก
สวัสดีค่ะ
มันเหมือนกับไฟเบอร์ใช่ไหม
สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วอีกแล้วนะคะ
ไฟเบอร์เก่ามันเป็นเหล็ก
มาค่ะ มาค่ะ
อยู่ใหม่ๆคือชนนิดเดียวก็ผุแล้ว
คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะทางช่องนะคะ
พวกนี้ก็ใช้
ขอให้ทุกคนนะคะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ
ถอดไป ผุ ถอดไปใช้น้ำร้อนราดแล้วก็ดัน
เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ทุกคน มา
พลาสติกไม่แตก
วันนี้จะมาบอกใบเล็กๆนะทุกคน อารมณ์อยากบอกค่ะ ไปแบบไวๆนะคะ ไม่ต้องแบบช้านะทุกคน แบบไวๆเลย <coughs> ลาวเอ็ก ลาวทีวี แล้วก็หน่อยสตาร์นะ คลิปแบบสั้นๆทุกคน หนูไม่ค่อยมีเวลาหรอก21 25 28 03 06 09 21 25 28 03 06 09 10 14 17ค่ะ แต่เราจะไปแบบ เพราะว่ามันมี3หุ้นนะคะ เราก็จะวินนะทุกคน วินแล้วก็เจาะเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ ทุกคนดูเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะ ให้ทุกคนเลือกสีไปนะคะว่า
เป็นลงเลยต้องคนเดียว
ชอบสีไหนนะคะ
ไอ้สัตว์คนเดียว นี่แก้มหายไปแล้วไง ยิงนั่นอะไรหรอ
บอกไว้ก่อนนะคะ ถ้าวันไหนว่างก็ได้มาลงให้นะ ถ้าวันไหนไม่ว่างก็จะได้ไม่ได้มาลงให้นะคะทุกคน 81 อาจจะเป็น 87 ก็ได้นะคะ เราก็ไม่รู้นะคะทุกคน 81 อาจจะเป็น 87 ก็ได้ เราก็ไม่รู้นะ นี่ชอบสีไหนล่ะ อ่านให้ดีนะคะ งดดราม่าทุกกรณีนะคะ ชอบตามไม่ชอบผ่านนะ ให้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะทุกคน โปรดใช้วิจารณญาณนะ นี่ค่ะ เบิ้ล มา เดี๋ยวเบิ้ลนะ เดี๋ยวเบิ้ลนะ เบิ้ล ให้พร้อมกลุ่มเลยนะเนี่ย กลุ่มก็จะลงใบนี้แหละ ในกลุ่มก็คือได้ครบทุกหุ้นนะคะ หุ้นใบละ3หุ้นค่ะ บอกก่อนนะคะ ว่างคือลงว่าไม่ว่างก็คือไม่ได้ลงนะ แอดไลน์ได้ค่ะ ถ้าใครอยากสนับสนุนช่องนะคะ สนับสนุนได้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะทุกคน ถ้าไม่มีใครสนับสนุนมันก็ไม่ค่อยมาลงให้นะ เพราะว่า ลงไปไม่ค่อยมีใครดูนะ นอกจากคนเข้ากลุ่ม มันไม่มีเวลาด้วยแหละ หุ้นมีวันหนึ่งประมาณ 50-60 หุ้นนะทุกคนในกลุ่มนะ แต่ก็หนึ่ง นี่นะคะ 146 105 มาเอง
ไม่ตายไงใครอยากตายก่อน ไม่เอาผมไม่เอาอย่างเดียวเลย
นี่นะคะทุกคน ดูให้ดีนะฮะ ใบหนึ่งจะมีอยู่3หุ้นนะคะ เราชอบทำแบบนี้นะ ทำ ใบละ3หุ้นค่ะ ไปง่าย
สลับหุ้นคืนกัน
เห็นไหมนี่นะคะ สำหรับ
ตัดหญ้าไม่ใช่หรอกมันเป็นตัดหญ้า
ดูให้ดีนะคะ เขาเขียนว่าอะไรทุกคนต้องดูให้ดีนะ นี่ชัดไหม ชัดระดับ HD เลยนะเนี่ย
สปอนเซอร์เนี่ย
ประมาณนี้ ประมาณนี้นะคะ ขอให้โชคดีรับชมพวกความบันเทิงนะคะ
จ้า